โอเค ไปดูว่า โรโบนัมเบอร์วันนี่ต้อง โอ้โห วางทีม แม่เจ้า แล้วเป็นตัวที่เราไม่ได้ปั้นไปด้วย โอเค ได้ มา ไม่เสียชีวิตชนะใน8 turn เพิ่มความเสียหายจากอัตลักษณ์ที่ชนะทาง สงสัยเอมี่สุดเพราะว่าไม่ได้เล่น <laughs> วางทีมกันก่อน มา เราจะวางทีมกันว่า จัดทีมแบบใดนะฮะ ซาร่าเป็น support
私にお任せください。
ใส่เทคโนโลยี อันนี้ เอกะไว้ตรงนี้
うん、頑張るね。
โอ้แต่ลายนี่คือแบบอันนี้เลยนะ
エリカ先輩の前でいいとこ見せるっす。
งั้นแสดงว่า ตัวของ เฮเลนาเป็นอันนี้นะสิเป็นแนวหลังสิเนาะ หรือไม่ก็แนวแถวกลางแต่ว่าถ้าเกิดเต็มแล้วมันจะแบบวางได้แค่นี้ โอเค เดี๋ยวต้องไปปั้น เอมิลี่บ้างละเอ้ย เอมิเลีย <laughs> เรียกผิดจากเอมิลี่ไปเอมิเลียอะไรวะเนี่ย โอ้ มันชื่อมันเหมือนกันเนี่ย ไม่ตายเหอะ โอเค เดี๋ยวเอา ก่อน อ๋อ นี่ไง
はい、
โอเค
頑張ります。
เดี๋ยวปล่อย auto ไว้ เดี๋ยว มาเล่น <coughs>
絶好の冒険日和だね。
โอ้เว้ย
どうすか。ああ、食らいなさい。打ちなさい。えい。この力、みんなのために。シャイニングブレード。これで終わりです。いきます。
あ。
頑張ります。うたちゃんかーい。みんなのおかげだよ。
ไหนมาลองนี้ดูบ้าง เหลืออีก4รอบ
お天気良くて気持ちいい。
Come on
はあ。
นี่ไปก่อน เลือกแถวได้ อ๋อ หมายหัวไว้
どう？
แปะ <laughs> หมายหัวไว้ก่อน หมายหัวไว้ก่อน
てい。
โหแรงนะเนี่ย ไม่แปลกมันยังระดับน้อยๆอยู่ มันยังเป็นระดับน้องๆ ต้องแหกแนวหน้านี่ให้ได้ก่อนสองตัวเนี้ย โอเค ตีตัวนี้
食らいなさい。どいて。
โอเคหมดเกลี้ยง
エリカ先輩、
เสร็จโจร
見ててくださいっす。
<laughs> เอริกาเซนไป ไม่แปลกคุณนี่ FC เอริกานี่นะ
これで終わりです。
มา Rider Kick 10,000ถ้าอัพเต็มนี่ไม่รู้จะแรงแค่ไหนมา โมราน่าลัด เรียบร้อย <laughs> เอริกาเตรียมเปิด
ブラッディリーパー。
シャイニングブレード。
เคลียร์ โห easy เลยอย่างเงี้ย
あれ、モラナたち勝ったの？
เราเพียงแค่แบบว่ายังไม่มีแบบอะไรวะยังไม่มีทรัพยากรในการอัพ <laughs> โอ้ย มา โอ้ตอนนี้เปลี่ยนลายใหม่ซะด้วย ลายอัพแบบนี้ไม่ชอบเลยสกตี
これが終わったらゆっくりお散歩に行きましょう。
แป้งแป้ง มา
はあ、
ใส่โล่ marking
出番ですよ、
ยิง
アリス。行きます。どいて。はっ。
Double tap <laughs> เพี้ยเพี้ย มาดีมาดี ตีมีเข้า <laughs> หนาอยู่เว้ยเอ้ย จะทำตรงตีคงตีเข้าได้ยังไง นี้เดี๋ยวก่อน ลด
食らいなさい。
ป้องกัน ติดไฟไหม้
これで終わりです。
ไว้ก่อน Rider Kick <laughs> หาย เก็บเลยบอ เก็บเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อน
行くよ。
ブラッディリーパー。
เรียบร้อย1คิว แล้วก็เอบิลี่
どうすか。もう。
ถ้านั่นเปลี่ยน line up อย่างนี้นี่คือแบบตีเขายากเลยแหละ มาได้เดี๋ยวจัดให้ แปะ
ムサちゃんか
ก็แชร์บาดแผล
エリカ先輩、見ててくださいっす。
ตันไปก่อน
シャイニングブレード。
ตันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแปะเป้าหมาย เอา
うさちゃんぴょんぴょん。
โหแล้วสุ่มให้อีเทอร์แบบคนละหนึ่งด้วย
どう？
แปะไว้
うさちゃんぞーい。
ยกเลิก debuff ฟันปกติก็ตายแล้ว <laughs> นี่ไง ไม่เก็บไว้ให้หรอก
おお、自分もなかなかやるっすね。
พลาดแล้ว ลองอีกครั้ง ไม่ ไปต่อนี่แหละ
今日はいい天気っすね。
<laughs> เป่งเป่ง Come on man
行くっす。
บัฟไปก่อน
行きます。
ต้องพยายามให้แหก นี่ให้เคลียร์ไป
出番あり。
รอบๆไป
どう？
หนาเหมือนกันนะเนี่ย ไอหุ่นพวกนี้ แปงแปง ไม่เข้า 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 รับ damage คนเดียว ตอนนี้ให้รับจบไปก่อน เอาอะไรดีวะ
やっ
เหยียบเลยไหมเหยียบเลย
これで終わりです。
Rider Kick <laughs> รอก่อน โฮไว้ โฮไว้
どうすか。
การกายภาพ
ブラッディリーパー。
โอเคโดนปาด
うさちゃんぞーい。
ลดป้องกัน แล้วก็ได้อยู่ ถ้า double tap นี่ดีเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เคลียร์นี้ทิ้ง
シャイニングブレード。
เคลียร์ทิ้ง ไม่สนกรอบหรอกนะ โอเค โยนหินใส่
エリカ先輩、見ててくださいっす。
<laughs> แผ่วิญญาณ ตีมา ตีมาเลย เรียบร้อย <laughs> ติดเลยอันนี้ แผ่วิญญาณ แล้วเราป้องกันเวทมนต์ด้วย มาร์คหัว แปะ แล้วก็ สร้างเผาไหม้ ติดไฟไหม้ ไหมไฟ แล้วก็ใบ
これで終わりです。
ตุ้มเรียบร้อย <laughs> โดนไปเยอะ เรียกได้ว่าจุก เรียกได้ว่าจุก เอาดิ
うさちゃんぴょんぴょん。
ทำอะไรไม่ได้ โดนไฟไหม้นั่นแหละสวย ยื้อก่อนยื้อก่อน <laughs> ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆเล่นกับมันก่อนเล่นกับเหยื่อก่อน เล่นกับเหยื่อไว้ก่อน
この力、みんなのために。
ตันไปเลย
シャイニングブレイド。
วางยาสลบแล้วก็ เก็บทิ้งก็ยังได้ ลาก่อย
ごめんね。
<laughs> เป็นคอมโบที่แบบ เชี่ยมากอ่ะ
強くなりましたね、エリカ。
โอ้ หน้าป้าเหมือนกันตัวของซาร่าเนี่ย เอามาลง PVP ได้เลย โรบอท5อันนี้ด้วย ไม่รู้จะได้ไหม ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรา fast clear ใช่ไหม ก็จะได้35ต่อรอบ ดูซิว่านี้จะได้เท่าไหร่ เพราะคะแนนมันก็ยังไม่เต็มด้วยแหละยังคงขาดตัวของเฮเลนา ซึ่งอันนี้เดี๋ยว ถ้าได้คือได้เลยแหละ <laughs> แต่มันดันดุดเลททั้งสองอย่างทั้งอะไรวะเคนเดียแล้วก็ตัวซาร่าแต่ไม่เป็นไร ถ้าตามหลักก็คือถ้าหลุดเลทแล้วรอบหน้าก็จะได้การันตีอะไรอย่างนี้แบบตัวตามตู้ อันนี้คือแบบไปจำมาจากไอตอนเล่นฮงไกสตาร์เรลมาก่อนไง ไปจำมาอย่างนั้น
これが終わったら、ゆっくりお散歩に行きましょう。
ไหนดูสิ เอาแถวบนบ้าง
打ちなさい。
<laughs> เอาแถวบนบ้าง ใส่เกราะ
はあ、
แปะรถ
どいて
แปะอีก แล้วก็ฟาด
どいて。
แท็บหนึ่งโหยแบบนึกว่า double tap ฮึดไว้ฮึดไว้เอมิ เลียฮึดไว้ นั่นแหละ
えい。
โอเคส่วนช่วยตี follow up แล้วก็ ตีน่าจะเข้าเพราะว่า ถ้าอัพเต็มเนี่ยง่ายเลยนะ ไม่เป็นไร ปืดโอเค แล้วก็
これで終 わりです。
Rider Kick ตุ้ม เอาแถวหลัง
フラッピーリーパー。
เดี๋ยวแถวหน้านี่ค่อยไปล่อมัน ค่อยมุดหน้าไปล่อโอ้โห
もう。
โอ้โห
うさちゃんに全部お任せです。うさちゃんぴょんぴょん。
สลายเกาะก่อน สลายเกราะเสร็จปุ๊บแล้วก็มา ปาหินเลย โบกมัน ตุ้ม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนะ
スカーレットサイト。
เคลียร์ skill ทิ้ง
どいて。
follow up เรียบร้อย อีดะอีดะ <laughs> เป็นอะไรโดนอีดะอีดะตลอดเนี่ย
シャイニングブレイド。
โอเคสลาย เคลียร์ได้ไหม น่าจะไม่ได้
行くよ。
โอเค double tap โหยนึกว่าไม่ double tap ไอ เผาไหม้ เอานี้ก่อน
フラッピーリーパー。
64,000เอื้อไม่เป็นไร ว่าผ่านง่ายฮะ <laughs> อุ้ยไฟไหม้
えい。
มา อันนี้
食らいなさい。
ติดเผาไหม้เสร็จปุ๊บ Rider Kick ต่อ
で終わりです。
ใบ skill ต่อซ้ำอีกรอบสวยงามมาก
エリカ先輩、
ulti ซ้ำไปอีกทีนึง
見ててくださいっす。
ทำอะไรไม่ได้ละโดน disable ทุกการโจมตี แล้วก็ปิดฉากด้วย bye bye <laughs>
サラさん、今日の私どうでした？
เอ้ยผ่านแล้ว โอ้โหนายมา43กับ ถ้าคะแนนเต็ม 100% จะได้เท่าไหร่เชียวแล้วเนี่ย พอเป็น 100% 50 จะถึงไหม